บนโลกของเรานี้ล้วนแล้วแต่มีสิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้นอยู่มากมาย อย่างเช่นสถานที่ที่อับดุลจะนำมาให้ได้รับชมกันในวันนี้ ซึ่งสถานที่เหล่านี้ล้วนแล้วแต่มีความสวยงาม แปลกตา จนบางครั้งเราอาจจะคิดวาดภาพว่ามีแต่ในเทพนิยายเท่านั้น แต่ในความเป็นจริงแล้วความสวยงามเหล่านั้นกลับมีอยู่จริงบนโลกใบนี้ แต่จะมีที่ไหนบ้างนั้น ตามอับดุลไปรับชมกันได้ใน 8 จุดหมายปลายทางสวยงามอย่างเทพนิยายที่คุณสามารถเห็นได้ในชีวิตจริง 1. อุทยานแห่งชาติจางเจียเจี้ย อุทยานแห่งชาติจางเจียเจี้ย หรืออุทยานแห่งชาติอู่หลิงหยวน เป็นสถานที่ท่องเที่ยวระดับ 5A ของจีน ซึ่งก็คือระดับที่มีความสวยงามที่สุดนั่นเอง อีกทั้งอุทยานแห่งนี้ยังได้รับการขึ้นทะเบียนจากยูเนสโกให้เป็นมรดกโลกในปี 1992 นั่นก็เพราะว่าอุทยานแห่งชาติจางเจียเจี้ยขึ้นชื่อว่ามีทัศนียภาพที่แปลกตาและสวยงาม มีภูมิประเทศที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยผืนป่า ธารน้ำ น้ำตก โถงถ้ำ และโตรกผาหินอลังการที่เต็มไปด้วยภูเขารูปทรงสูงเพรียว โดดเดี่ยวกว่า 3,000 ลูก สูงจากพื้นดินกว่า 200 เมตร ดูน่าตื่นตาตื่นใจ จนทำให้ที่แห่งนี้กลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้กำกับเจมส์ คาเมรอน ได้นำไปสร้างเป็นดินแดนต่างดาวที่น่ามหัศจรรย์ในภาพยนตร์เรื่อง avater นั่นเอง 2. Mono Lake Mono Lake หรือชื่อเรียกของทะเลสาบน้ำเค็ม ตั้งอยู่ในรัฐแคลิฟอร์เนียประเทศสหรัฐอเมริกา เป็นทะเลสาบที่มีความพิเศษ คือมีความเข้มข้นของเกลือสูงมาก ซึ่งความเข้มข้นของเกลือนี้ได้ถูกสะสมมาอย่างยาวนาน อย่างน้อย 760,000 ปี และด้วยระยะเวลาอันยาวนานขนาดนี้ มันจึงสะสมความเค็มมาก จนกลายเป็นแหล่งเจริญพันธุ์ของกุ้งน้ำเค็ม และส่งผลทำให้มีนกอพยพเข้ามาหากินเป็นจำนวนมาก ไม่เพียงเท่านั้น Mono Lake ยังถือได้ว่าเป็นทะเลสาบที่มีความสวยงามที่มีความเป็นเอกลักษณ์ที่โดดเด่น โดยประกอบไปด้วยหินที่มีรูปร่างแปลกตามากมาย อันเกิดจากการตกตะกอนทางเคมี จนทำให้ Mono Lake เป็นอีกหนึ่งทะเลสาบที่ช่างภาพระดับแนวหน้ามากมาย นิยมเดินทางมาใช้เป็นโลเคชั่นถ่ายภาพนั่นเอง 3. The Chocolate Hills Chocolate Hills เป็นเนินเขาที่ตั้งอยู่บนเกาะโบฮอลทางตอนใต้ของกรุงมะนิลา ประเทศฟิลิปปินส์ เกาะนี้ได้ชื่อว่าเป็นเกาะที่ใหญ่ที่สุดในฟิลิปปินส์และมีความงดงามตามธรรมชาติที่สมบูรณ์ ซึ่งรูปทรงของ Chocolate Hills คือเนินเขาลูกย่อมๆทรงกรวยคว่ำที่ถูกปกคลุมด้วยต้นหญ้า ซึ่งเกิดจากฝีมือของธรรมชาติที่น่าอัศจรรย์ นั่นก็เพราะเนินเขาเหล่านี้มีลักษณะค่อนข้างจะสมมาตร เรียงกันเป็นบริเวณกว้าง ครอบคลุมพื้นที่กว่า 50 ตารางกิโลเมตร คาดว่ามีจำนวนประมาณ 1,260 ถึง 1,776 ลูก ความสูงโดยเฉลี่ยของเนินเหล่านี้อยู่ที่ 30-50 เมตร ส่วนลูกที่ใหญ่ที่สุดมีความสูงถึง 120 เมตร 4. Giant's Causeway Giant's Causeway คืออาณาเขตของหินบะซอลต์กว่า 40,000 ก้อน ตั้งอยู่ใกล้กับเมืองบุชมิลที่ขอบมหาสมุทรแอตแลนติกเหนือของประเทศไอร์แลนด์ ที่นี่ถูกสร้างขึ้นจากการปะทุของภูเขาไฟที่เกิดขึ้นเมื่อ 60 ล้านปีก่อน ซึ่งหินบะซอลต์เหล่านี้ส่วนมากมีลักษณะเป็นหกเหลี่ยม บ้างก็มีลักษณะต่างกันออกไปตั้งแต่ 4-8 เหลี่ยม โดยมีการระบุว่าหินก้อนที่สูงที่สุดมีความสูงถึง 12 เมตร และด้วยความสวยงามแปลกตา นั่นจึงทำให้ Giant's Causeway ได้ถูกบันทึกให้เป็นมรดกโลกของยูเนสโก 5. Deadvlei Deadvlei หรือบึงแห่งความตายที่ตั้งอยู่ในประเทศนามิเบียแห่งนี้ ในอดีตเคยอุดมสมบูรณ์ไปด้วยน้ำที่อยู่เต็มบึงทำให้มีต้นไม้ขนาดสูงใหญ่อย่างเช่น ต้นคาเมลทอนขึ้นอยู่มากมาย แต่ด้วยสภาพอากาศที่เปลี่ยนไปและสายน้ำจากแม่น้ำซอชอปถูกกีดขวางด้วยเนินทรายที่ค่อยๆก่อตัวสูงขึ้นทำให้แม่น้ำที่เคยหล่อเลี้ยงเหือดแห้งเหลือทิ้งไว้แต่แอ่งโคลนสีขาว ในที่สุดต้นไม้ก็ได้ล้มตายกันหมด ซึ่งปัจจุบันเราจะได้เห็นซากต้นคาเมลทอนยืนตระหง่านในแอ่งโคลนแห้งแตกระแหงสีขาว ห้อมล้อมด้วยเนินทรายสีแดง สูงตัดกับสีฟ้าของท้องฟ้า ซึ่งนับเป็นภาพที่สวยงามสร้างเสน่ห์ให้กับสถานที่แห่งนี้ทำให้ผู้ที่มาเยี่ยมชมเกิดความประทับใจอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียว 6. Antelope Canyon Antelope Canyon ตั้งอยู่ในแถบเมืองเพจ รัฐอาริโซนา ประเทศสหรัฐอเมริกา หุบเขาแห่งนี้ถือเป็นอีกหนึ่งความอัศจรรย์ที่ธรรมชาติได้สร้างขึ้นมา นั่นก็เพราะหุบเขานี้เกิดขึ้นจากการพังทลายของชั้นหินนาวาโจแซนสโตน ซึ่งถูกกัดเซาะอย่างฉับพลันจากกระแสน้ำที่ซัดผ่าน ผสานความแรงจากกระแสลม พายุฝน ผ่านฤดูกาลต่างๆ ต่อเนื่องจนถึงปัจจุบัน และด้วยเหตุการณ์ทางธรรมชาติทั้งหลาย จึงเป็นเหตุผลที่ทำให้ Antelope Canyon กลายเป็นหุบเขาที่อันตรายที่สุด เนื่องจากบริเวณนั้นอาจเกิดน้ำท่วมฉับพลันได้ตลอดเวลา และระดับน้ำสามารถสูงถึง 10 เมตร และแม้ว่า Antelope Canyon จะขึ้นชื่อว่าเป็นหุบเขาที่อันตรายที่สุด แต่ในขณะเดียวกันก็ถือว่าเป็นหุบเขาที่สวยที่สุด และเป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมของนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกอีกด้วย 7. Pamukkale Pamukkale คือสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมอันดับต้นๆของตุรกีที่มีชื่อเสียงไปทั่วโลก ที่นี่มีลักษณะเป็นน้ำตกสีขาวลดหลั่นกันลงมา เป็นชั้น บนหน้าผา โตรกเขา ซึ่งทั้งหมดนี้เกิดจากน้ำพุร้อนที่มีแร่แคลเซียมคาร์บอเนตผสมอยู่เป็นจำนวนมาก เมื่อน้ำแร่ไหลไปตามพื้นหิน แคลเซียมจะเกาะตัวติดอยู่กับหิน ส่วนคาร์บอเนตจะแปรสภาพกลายเป็นคาร์บอนไดออกไซด์แยกตัวไป นานๆเข้าแคลเซียมขาวจะเกาะเต็มพื้นหินบนภูเขาจนมองไม่เห็นพื้นหิน พื้นดิน รูปร่างจะเปลี่ยนไปตามรูปร่างของพื้นหินที่เกาะอยู่ เป็นรูปทรงต่างๆดูแปลกตา จนดูเหมือนกับแอ่งน้ำบนสวรรค์ หรือฉากในดินแดนแห่งเทพนิยาย ทำให้ Pamukkale และเมืองเฮราโพซิสได้รับการยกย่องจากองค์การยูเนสโกให้เป็นมรดกโลกทางธรรมชาติและวัฒนธรรมในปี 1988 อีกทั้งยังเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีนักท่องเที่ยวหนาแน่นตลอดทั้งปีอีกด้วย 8. Cano Cristales Cano Cristales คือแม่น้ำที่อยู่ในภูเขา Sierra de la Macarena ประเทศโคลัมเบีย ปกติแล้วใต้พื้นแม่น้ำแห่งนี้ประกอบไปด้วยหินที่ปกคลุมด้วยมอสสีเขียวทึบ แต่อย่างไรก็ตามในช่วงระยะเวลาสั้นๆทุกปี ระหว่างฤดูฝนและฤดูร้อนจะมีการเปลี่ยนแปลงสุดอัศจรรย์เกิดขึ้น เมื่อระดับน้ำในแม่น้ำจะลดลง ซึ่งเพียงพอที่ดวงอาทิตย์จะทำให้มอสและสาหร่ายในน้ำอุ่นขึ้น และนำไปสู่การเติบโตของพืชใต้น้ำและเกิดดอกไม้บานภายใต้แม่น้ำขึ้นมาทำให้สถานที่แห่งนี้ระเบิดสีสันออกมาหลักๆถึง 5 สีด้วยกัน ซึ่งนั่นทำให้แม่น้ำ Cano Cristales กลายเป็นหนึ่งในแม่น้ำที่สวยที่สุดในโลก